สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้บ่าวใต้กับน้องหนุ่มเสือไม้นะครับ พามาเที่ยวอีกแล้วครับผม วันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวกันที่ วัดที่มีพญานาคที่สวยสดงดงามมาก ๆเลยครับ นั่นก็คือชื่อว่าวัด
วัดไตรสามัคคี
ใช่ครับวัดไตรสามัคคีนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับ แต่ในที่สุดบ่าวใต้ก็ได้ มาถึงแล้วเนาะ เราตั้งใจว่าจะมาเที่ยว ที่นี่กันนะครับผม โอ้ย ท่านผู้ชมครับ บ่าวใต้อยากจะบอกว่า สวยจริงๆครับ สวยงามมากๆนะฮะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศในวัดให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะฮะสำหรับบรรยากาศภายในวัดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ สวยครับและลมพัดเย็นมากๆเลยครับท่านผู้ชม
เหมือนผิงมืออุ่นๆ อากาศร้อน ต้องเล่นน้ำ
นี่นะฮะสำหรับ รูปปั้นพญานาคนะครับ เป็นสีเงิน สวยมากๆเลยครับผม นี่นะฮะ สวยสดงดงามมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับใครที่ยังไม่เคยได้มาเที่ยวได้มาชมนะครับ กับบรรยากาศของวัดไตรสามัคคีนะครับ ผมที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ ผมก็เราได้ขอเชิญชวนนะครับ ให้มาเที่ยวกันมาทำบุญกันนะครับ ขอแนะนำครับผมเป็นวัดที่สวยสดงดงามอีกหนึ่งวัดของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ๋อสวยมากๆครับคุณผู้ชมดูครับ สวยมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับบ่าวใต้อยากจะบอกว่าคุ้มค่ามากๆครับกับการที่ได้ขับรถมาท่องเที่ยวได้ทำบุญสถาน ที่วัดต่างๆนะครับผมที่บ่าวใต้ได้ มานะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ ที่ขับรถกันมาไกลพอสมควรนะฮะมาทำบุญกันที่นี่นะครับ
แต่เบิ่งจังหน่อย ลงไปเล่นน้ำอ่ะ คลิปหน้าต้องกระโดดน้ำแล้วนะ
โอเคค่ะ โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านครับบ่าวใต้ต้อง บอกว่ามาที่วัดนี้นะฮะซึ่งแบบสวยงามมากๆเลยครับสวยงามมากๆสำหรับวัดไตรสามัคคีที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชมใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวยังไม่เคยมานะครับผมบ่าวใต้ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวมาทำบุญกันที่นี่ได้เลยครับบ่าวใต้มาแล้วนะครับกับน้องหนุ่มสมัยนะครับรับประกันสวยมากๆครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับบ่าวใต้ต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ ที่กดติดตามนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของบ่าวใต้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ่าวใต้กลับลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย